นะสวัสดีครับท่านผู้ชมนะวันนี้เรามาที่ จังหวัด
ระยองครับ
ระยองนะอันนี้อยู่ที่อำเภออะไรนะ
ปลวกแดง
อำเภอปลวกแดงนะแล้วก็เรามาที่
ปลวกแดง
สวนยางนะที่ ทีมงานของเรานะคืออาต๊อกนะครับนะพี่ประจวบพลอยมุกนะได้มาแนะนำพี่เขาที่เป็นเขาเรียกว่าโรคอะไรนะโรค
กรดไหลย้อน
กรดไหลย้อนนะเป็นมา 3-4 ปีนะรักษาแล้วก็ไม่ดีขึ้นเลยถึงขนาดวูบเลย
ครับ
เนาะเดี๋ยวเรามาฟังรายละเอียดจากพี่เขาเลยแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างก่อนอื่นมาทำความรู้จักพี่เขาก่อนเนาะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับครับอาต๊อกครับพี่ชื่ออะไรครับ
สุวิทย์ ริมเขตครับ
พี่สุวิทย์นะฮะ
ครับ
ครับแล้วก็ทางโน้นล่ะ
ผมประจวบพลอยมุกครับ
ประจวบพลอยมุกนะน้องชายพี่สุใจพลอยมุกนะครับเรามาทางนี้เลยเนาะ พี่ก่อนหน้านี้เป็นโรคอะไรมาก่อนนะครับ
มันท้องมันอืดแล้วก็มันมักจะวูบวูบบ่อย
อ๋อท้องอืดแล้วก็วูบบ่อยๆ
ๆครับ
อ๋อ
ทนนอนไม่ได้
นอนไม่ได้
ครับ
มันเกิดจากสาเหตุอะไรที่เป็นแบบนี้
ที่ไปตรวจรักษาโรงพยาบาลหมอมันตรวจไหลย้อน
อ๋อเป็นกรดไหลย้อน
ครับ
เป็นมานานหรือยังครับ
ประมาณ 3-4 ปีแล้ว
อืม
หายใจไม่ได้มันเจ็บ
เนอะ
หน้าอกมันเจ็บ ทนนอนทนกรีดยางไม่ได้
อ๋อพี่มีอาชีพทำยางด้วยใช่ไหมครับ
กรีดยางครับ
ครับผมกรีดยางครับ
โอ้เป็นถึงขนาดแบบกรีดยางไม่ได้เลยนะโอ้
มันเจ็บอ่ะมันเจ็บ
เจ็บที่หน้าอก
ครับ
มันอาการ
มันหายใจไม่ได้ ท้องมันอืดมันไม่ถ่ายด้วย
อ๋อ
พอไม่ถ่ายแล้วก็ มันจะปลายมือมันจะเย็นแล้ววูบจะเป็นลมอย่างนั้นนะ
โอ้ขนาดนั้นนะ
ครับ
โอ้กรดไหลย้อนนี่ไม่ธรรมดาเนาะ
กรดไหลย้อนครับ
เป็นมา 3-4 ปีครับแล้วตอนแรกพี่ดูแลรักษายังไงบ้างตอน
3-4 ปีแล้ว ผมกินยาที่เขาประกาศอยู่นั้นยาอันยาธาตุน้ำขาวอย่างนั้นนะ
ยาทั่วไป
ครับผม
กินแล้วเป็นไงบ้างก่อนหน้านี้
มันก็กินแล้วก็มัน พอหมดยามันก็เป็นอีกแล้วก็มันไม่หายกินก็ไม่หาย
เออ อืม
มันกินอยู่อย่างนั้นแหละมันเฉยๆแล้ว
การรักษามาแบบเนี้ย 3-4 ปีที่เป็นมานะครับแล้วยังไงถึงมารู้จักกับพี่ประจวบล่ะ
ครับ ครับผม กรีดยางนี่มากรีดยางด้วยกัน
มากรีดยางอยู่ป่าไกลๆ
อ๋อ
ถามแก
กันครับ มาเลยรู้จักกัน
อ๋อ
รู้จักกัน
คุยกัน
เออ
บอกว่ายา นี่สมนี่แหละดี ก็เลยสั่งขวดเล็กมาขวดนึง
อืม ตอนแรกทานขวดมินิก่อน
ขวดเล็กยังเหลือครึ่งขวด
เหรอครับ
ประมาณ12 วันแล้วทาน
ทานมากี่วันแล้ว
12 วันได้แล้ว
อ๋อคือที่ผมตื่นเต้นนะปกติพี่ก็บอกว่าจะวูบนะจะทำกรีดยางไม่ไหวเลย ทานไป10 กว่าวันนะตอนนี้กรีดยางตั้งแต่เช้ายันแจ้งได้เลยนะไม่น่าเชื่อนะมหัศจรรย์จริงๆพอลิน่าเคดี
กรีดได้แล้วตอนนี้
ทีนี้ทานไป 10 วันเนี่ยทานตั้ง มาถึงตอนนี้กี่วันแล้ว
13 วันวันนี้แล้ว
13 วัน
อาการมันดีขึ้นนะดีขึ้นเยอะ
ดียังไงบ้างแบบ
มันดีแบบว่ามันมีแรง
อืม
มันไม่วูบไม่อะไรอย่างนั้นแหละมีแรงนี่
อืม อืม
กรีดจนสว่างได้แล้ว
อืม
กินข้าวกินอะไรก็ได้ถ่ายก็คล่อง
โอ้ ตอนนี้กรีดยางได้ถึงสว่างเลย
จน
กรีดได้ถึง
นะ
สว่าง
สว่าง
กินข้าวได้ถ่ายคล่องนะ
ตั้ งแต่ 1 ทุ่มนะ1 ทุ่ม
ตั้งแต่1 ทุ่มนะยันสว่างเลย
ไม่หยุดนะ ไม่หยุดครับ
แล้วไม่วูบไม่อะไร
ไม่วุบมาอะไรแล้วสบายแล้ว
ผมว่ามันขนาดนั้นเลยเนาะมันดีขนาดนั้นใช่เหรอยาที่พี่ว่า
ผมก็แปลก ผมก็ไม่รู้แต่ว่าผมกินไปมันในตัวผมมันดีขึ้น
อืมคือไม่ได้กินอย่างอื่นเลย
ไม่ได้กินอะไรอื่นแล้ว
เออ
กาแฟอะไรผมก็ไม่กิน
อืมแล้ววิธีกินกินยังไงกินพาน่าเคดี
ครึ่งขวาครึ่งขวา
ครึ่งฝาโอ่งหรือว่าฝาขวด
ขวานี่แหละ
<laughs> ครึ่งฝาขวดยานะไม่ใช่ฝาโอ่งน้ำ
ขวานี่แหละ ครึ่งขวดสองเวลาเช้าเย็นครับผม
เออ ครับ สองเวลาเช้าเย็น
ครับ
แล้วน้ำเยอะไหมทานเยอะไหม
ไม่มากเท่าไรหรอกครึ่งถ้วยกาแฟได้
อืมเป็นน้ำธรรมดานะ
ต้มไม่เดือด
อ๋อน้ำต้มไม่เดือด
น้ำอุ่นน้ำอุ่นครับ
ครับผมน้ำอุ่น
แล้วก็ต้มไม่เดือดแล้วปล่อยให้เย็นหน่อย
ครับแล้วก็เทยาลงไป
เออแล้ว พอผสมยาไปแบบน้ำอุ่นๆนะ
ครับผมแล้วก็กินเลย
<laughs> คือทานพร้อมน้ำอุ่นนะอย่าน้ำเดือดๆนะ100 องศากินไม่ไหวนะครับกินอย่างนี้เช้าเย็น
เช้าเย็น
เป็นเวลา10 กว่าวันติดต่อกัน
12 วันแล้ว
มาถึงนี่12 วันแล้ว
แรงอาการมันดีขึ้น ดีขึ้นมาก
หน้าตาแกก็ใสดีด้วย
ดีเยอะ
เหรอ
เมียบอกว่าอ้วนแล้วช่วงนี้โอ้กินข้าวได้อยู่
ตอนนั้นมาหน้าตาแก โอ้โห
เออ
กรีดยางลงกลับมากินอีกคืน2-3 ครั้งกินกลางคืนกินได้
โอ้ ครับทานข้าวนะ2-3 ครั้งนะคืนหนึ่งเออแต่เมื่อก่อนทานไม่ได้เลย
ทานข้าวได้ มันกินครั้งเดียวแล้วก็นู่นเลยจนระว่างเลยรุ่งเช้ากินแต่นี่มันหิว
เหรอ ระบบขับถ่ายเป็นไงบ้างพี่ระบบขับถ่ายนะเรื่องระบบขับถ่าย
ระบบขับถ่ายดีขึ้นดี
อืม
ตายร่วงเลย
ถ่ายร่วงเลยครับเออ
ครั้งที่แล้วนะที่ไม่กินยานะ 3-4 วันนู่นท้องมันอืดเลยถึงกินข้าวไม่ได้เลย
เออ อืม
กินไปอย่างเดียวแล้วก็มันไม่ถ่าย
อืมครับ
แต่นี่มันดีขึ้นมาก ว่าดี
ถ้าอ่ะ
พอมาเห็นหน้า พี่เขาใหม่ๆโอ้โหหน้าเขาซีด
เออ อืม
หน้าที่
ผมก็ไม่กล้าถามเขาหรอกพอดี
เออ
หน้ามันจะขาว
ก็มาคุยกัน
หน้า
อืม
คุยว่าเป็นอะไร แกว่าเป็นโรคในตัว
เออ
กรีดยางกรีดอะไรก็จะเป็นโรควูบ ก็เลยแนะนำแค่ดี
เออ ครับ
บอกให้เอาขวดเล็กไปกินไปลองดูก่อน
เออ เออ
เนี่ยพอแกกินแล้วแกก็ดีขึ้นครับ
13 วันเองเนาะโอ้เยี่ยมเลยถ้าให้เป็นเปอร์เซ็นต์นะพี่นะมั่นใจในพอลิน่าเคดีนะกี่เปอร์เซ็นต์สำหรับตัวพี่ที่ทานไป10
ครับ
วัน
ผมว่ามัน50-50 แล้วที่
อืมโอ้คือดีขึ้น
แรงมันดีนี่มันไม่วูบไม่หอบนี่ เดินเร็วไม่ได้แล้วเมื่อก่อนนะ
เมื่อก่อนเดินเร็วไม่ได้
ครับมันวูบ
มีวูบมีหอบ
มันวูบมันจะช็อกอย่างนั้นแหละ
เหมือนหายใจไม่ทัน
อาการ ครับมันเป็นอย่างนั้นแหละ
คือตอนนี้อาการเหล่านั้น
สบายแล้วเพราะผมวิ่งขี่กลางคืนได้แล้วฝนตกก็วิ่งไล่น้ำฝนได้แล้ว
อย่างนี้เรายกโป้ให้พอลิน่าได้ไหม
ยกได้ครับ
ยกได้ยกเลยพี่นะพอลิน่ายอดเยี่ยมเลยนะครับนะ
ครับครับ
ครับนะขอบคุณพี่มากเลยเนาะพี่ก็บอกดีจริงๆ
ดีจริงๆครับ ครับผมดีจริงๆดีจริงๆครับ
เออครับเยี่ยมเลยเนาะขอขอบคุณมากเลยนะครับที่พี่ให้ข้อมูลเนาะถึงความประทับใจผลิตภัณฑ์พอลิน่าเน็ตเวิร์กนะครับหรือว่า
ครับผม ครับ
KD นะแล้วขอบคุณพี่ประจวบมากนะฮะขอบคุณพี่มากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับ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 ดีจริง